กรอบทรงไข่ฝังเพชรฝังเพชรลงยาครับ บล็อกนี้มี2งานครับฝังเพชรกับฝังเพชรลงยา ฝังเพชรลงยาก็จะมี2แบบก็จะมีเขี้ยวขาวกับเขี้ยวแดงตัวที่โชว์อยู่จะเป็นเขี้ยวขาวนะครับ ด้านหลัง ลายแกะมือนะครับบล็อกจะเป็นงานแกะมือนะครับ อันนี้จะเป็นงานฝังเพชรลงยานะครับสวยๆแบบนี้เลย วัสดุก็จะเป็นทองเหลืองนอกครับ ชุบน้ำทอง 24K 3 ไมครอนนะครับ ลงยาสุโขทัยสวยๆครับไม่ลอกแน่นอนครับรับประกัน ไม่ลอกไม่ดำนะครับ ใส่ไว้นอกเสื้อครับถ้าใส่ไว้ในเสื้อก็จะโดนคราบเหงื่อคราบไคลของลูกค้านะครับถ้าลูกค้าเหงื่อเยอะก็อาจจะทำให้หมองคล้ำดำได้นะครับหน้ากระจกครับกว้าง3 เซนติเมตรครับ หน้ากระจกนะครับกว้าง3 เซนติเมตรเหรียญลูกค้าตั้งแต่ขนาดกว้าง3 เซนติเมตรถึง 3.2 เซนติเมตรใส่ได้ครับ สูงก็ 3.5 เซนติเมตรครับสูงหน้ากระจก 3.5 เซนติเมตรเดี๋ยวมาดูด้านในครับ ด้านใน ประมาณ 3.3 เซนติเมตรครับ เหรียญลูกค้ากว้าง 3 ถึง 3.2 สูง 3.5 ถึง 3.8 ใส่ได้ครับ ใส่ได้ครับเพราะด้านในมีพื้นที่เหลืออยู่นะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมทักแชทเพจได้เลยนะครับหรือจะคอมเมนต์สอบถามใต้โพสต์นี้ก็ได้ครับขอบคุณครับ